มาแล้วลูกจ๋า Sony BRAVIA XR ที่หนูอยากได้นี่เป็น OLED รุ่นใหม่เลยนะครับ ปีนี้มีหนัง 4K แท้ ๆ ให้เราดูฟรีเพียบ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ ปี 2022 นี้แล้วนะครับ ทาง Sony ก็ได้เปิดตัว BRAVIA OLED รุ่นใหม่นี่ฮะ A80K มีหมด 3 ขนาดด้วยกันนะ ได้แก่ 55 นิ้ว 65 นิ้วตัวนี้ แล้วก็ไซส์ใหญ่จัมโบ้อย่าง 77 นิ้วครับ ผมไม่อยากให้สาวกนะครับ ชาวอารยธรรม Sony นะครับพลาดรีวิวนี้โดยเด็ดขาดนะ เพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ยเขามีของเล่นมาเติมเพียบเลย เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันนะครับ มาเริ่มดูที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ คอนเซปต์การดีไซน์ของ BRAVIA OLED ตัวนี้นะครับ ก็คือ One Slate Design นี่จะสังเกตได้ว่ามันเป็นแผ่นกระจกเรียบๆแผ่นเดียวแบบนี้นะครับ ส่วนขาตั้งเนี่ยนี่นะครับทำจากโลหะ ดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นทรงคล้ายๆลิ่มนะครับ เป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ เราสามารถติดตั้งนะครับ ขาตั้งตัวนี้ได้ถึง 3 แบบด้วยกัน ผมชอบมากๆเลยนะครับ คือแบบแรกเนี่ยคือแบบกว้างแบบนี้ครับ แบบปกติเลย แบบที่2นะครับ ในกรณีถ้าชั้นวางของเราเนี่ยอาจจะมีระยะแคบสักนิดนึง เราก็สามารถปรับขาตั้งมาเป็นทรงแคบแบบนี้ได้ครับ และสุดท้ายนะครับ ในกรณีถ้าเราอยากติดตั้งคู่กับลำโพง soundbar โดยที่ให้ตัว soundbar เนี่ยมันไม่บังตัวจอทีวีนี่ เราก็สามารถยกตัวขาตั้งนะครับ ให้ลอยสูงขึ้นมาแบบนี้ได้ ตรงนี้ถือว่าออกแบบมาเก่งมากๆเลยนะครับ ทีนี้เราพลิกมาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ เขาก็จะมีการเล่นลวดลายด้านหลังเล็กน้อยนี่เป็นตารางหมากฮอสแบบนี้นะฮะ แล้วก็พอร์ตช่องต่อเนี่ยในปีนี้นะครับ อย่าง HDMI เขาก็ให้เป็นเวอร์ชัน2.1 มาแล้ว รองรับ 4K 120 Hz ด้วย ส่วนพอร์ตอื่นๆเนี่ยผมขึ้น list ให้ตามนี้ครับ รีโมทคอนโทรลให้มา 2 แบบนะครับนี่แบบแรกจะเรียกว่าอนุรักษ์นิยม มีปุ่มเปลี่ยนช่องพวก 1 2 3 4 ให้อยู่นะครับ แต่อีกแบบนึงเนี่ยที่ผมอยากจะให้ทุกท่านใช้คือนี่เลยครับ Smart Remote นะครับ มีขนาดจิ๋วแต่แจ๋ว เชื่อมต่อกับตัวทีวีเนี่ยด้วยสัญญาณบลูทูธนะครับ มันจึงมีความเสถียรมากนี่ แล้วก็มีปุ่มการสั่งงานด้วยคำสั่งเสียงด้วยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยคือมันสามารถใช้ control อุปกรณ์อื่นๆนะครับที่เชื่อมต่อกับทีวี BRAVIA อยู่ได้นี่อย่างพวกลำโพง soundbar Play 5 หรือแม้กระทั่งกล่อง Apple TV ครับ และสิ่งที่เขาส่งมาให้ผมได้รีวิวคู่กันนะครับ นี่เลยกล้อง BRAVIA Cam <laughs> อันนี้เราต้องซื้อเพิ่มนะครับ เขาไม่ได้แถมฟรี ราคาอยู่ที่ 6,990 บาทครับ ตัวเนี้ยชนะรางวัล Best Innovation Award ในงาน CES เมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับ ความพิเศษของเขาเนี่ยคือเขาไม่ใช่กล้องเว็บแคมแบบธรรมดานะครับเนี่ยที่เราเอาขึ้นไปติดแบบนี้นะครับบนทีวี แล้วก็คุยพวกวิดีโอคอลนะ Google Duo แบบเนี้ยเขาก็ทำได้อยู่แล้ว แบรนด์อื่นเขาก็ทำได้ แต่ตัวเนี้ยมันมีนะครับความสามารถในการจับตำแหน่งของผู้นั่งรับชมแบบเรียลไทม์แล้วสามารถปรับภาพและเสียงเนี่ยออกมาให้เหมาะสมที่สุดอย่างอัตโนมัติเลยครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างผมนั่งอยู่กัน 2 คนแบบนี้ เขาจะ detect ตำแหน่งของผมเจอเลยนะ เป็นจุดกลมๆ 2 จุดนะครับ 1 และ 2 แบบนี้ ในกรณีถ้าผมนะครับเดินเข้ามาประชิดใกล้กับทีวีมากขึ้น ตัวทีวีเนี่ยมันจะหรี่แสงลงอัตโนมัติเลยนะครับ เพื่อให้มันดูsoft สบายตา เพราะเราดูในระยะใกล้ไง แต่ว่าถ้าเราเนี่ยนั่งถอยห่างออกไปไกลๆแบบนี้ ตัวทีวีเนี่ยเขาก็จะเร่งความสว่างหน้าจอให้ดูสู้แสงขึ้นนะครับ เพื่อส่งภาพไปเนี่ยให้ถึงผู้นั่งรับชมที่นั่งอยู่ไกลครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ ถ้าผมนั่งเฉียงเฉียงทะแยงนี่เทกันไปที่มุมตรงนี้เลย ตัวเครื่องเนี่ยมันจะปรับทิศทางการยิงเสียงนะครับ ให้เทไปด้านข้างนะครับ ในตำแหน่งที่ผมกำลังนั่งอยู่อย่างอัตโนมัติด้วย และก็สุดท้ายนะครับ ในกรณีถ้าผมลุกเดินออกไปแบบนี้ ตัวกล้องเนี่ยมันจับไม่เจอผู้นั่งรับชมแล้ว มันจะทำการเพลาแสงตัวทีวีลงอย่างอัตโนมัติเลยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงาน จริงๆเนี่ยมันยังมีฟีเจอร์อื่นๆอีกนะครับ อย่าง Gesture Control เนี่ยเราสามารถควบคุมทีวีเนี่ยผ่านคำสั่งมือนะโบกไปมาแบบนี้ได้ด้วย แต่ว่าจะต้องรอเฟิร์มแวร์อัปเดตนะครับ แล้วก็ถ้าท่านไหนเนี่ยกังวลเรื่องทั้ง privacy แล้วก็ security นะครับทั้งความเป็นส่วนตัวแล้วก็ความปลอดภัย เราก็สามารถลุกขึ้นไปปิดสวิตช์กล้องแบบนี้ได้ครับ ทีนี้มาดูคุณภาพของภาพกันบ้างนะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นซีรีส์ Bravia XR เห็นไหมครับ มีคำว่า XR เนี่ยต่อตรงท้ายด้วย เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นซีรีส์บนๆ คุณภาพของภาพเนี่ยจะดีกว่าพวกรุ่นเริ่มต้นโดยทั่วไปครับ อย่างหน้าจอของเขาเนี่ยก็เป็น panel แบบ 4K OLED นะครับ ซึ่งตัวหน้าจอที่เขาใช้ในปีนี้นะครับจะเป็นหน้าจอแบบ Semi Gloss นะฮะกึ่งเงา จะช่วยลดแสงสะท้อนครับ แต่ยังคงพลังของภาพเนี่ยไว้ได้อยู่ในเกณฑ์ยอดเยี่ยมอยู่ ส่วนพระเอกในงานนี้นะครับก็คือชิปประมวลผลครับ Bravia Cognitive Processor XR นี่ซึ่งเขาจำลองนะครับหลักการทำงานเนี่ยเช่นเดียวกับมันสมองของมนุษย์นะครับในการเห็นแล้วก็ได้ยิน แล้วก็มาประมวลผลนะครับเป็นภาพและเสียงเนี่ยที่เปล่งออกมาจากทีวีตัวนี้ให้สมจริงที่สุดครับ ผมเปรียบนะชิปตัวนี้เนี่ยคล้ายๆกับดรชาลเซเวียในเรื่อง X-Men เลยที่ใช้มันสมองนะในการขับเคลื่อนตัวเองเป็นหลักครับ แล้วก็รองรับ HDR ขั้นท็อปอย่าง Dolby Vision ด้วยครับ ส่วนคุณภาพของภาพแล้วก็character ภาพนะครับ คือเขาทำได้นะฮะยอดเยี่ยมแบบเดิมเลย ผมขอบัญญัติศัพท์ว่า Studio Look ครับ แปลง่ายเลยนะว่าแนวภาพของเขาเนี่ยเหมือนกับจอ Studio Monitor ของตัวเอง ที่เขาใช้อ้างอิงในการผลิตหนังในฮอลลีวูดเลยครับ character ภาพเนี่ยได้ความถูกต้อง มีความกลมกล่อม ดูเป็นธรรมชาติ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ซึ่งถือว่าสวยมีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เลยนะครับ มองแวบเดียวเรารู้เลยว่าเป็นทีวีของ Sony ส่วนผลการวัดค่าภาพที่เราได้ใช้เครื่องมือนะครับในการวัดค่าออกมาก็อยู่ในเกณฑ์ Excellent ดีเยี่ยมเลยครับ ส่วนจุดที่อัปเกรดหลัก ๆ เลยนะครับ ก็คือระดับความสว่างสูงสุดเนี่ย peak ที่สุดเลยเนี่ยทำได้ถึง 1,161 nit ครับ เป็นการ boost เพื่อบ่งบอกนะครับศักยภาพสูงสุดที่เขาทำได้ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราใช้งานจริงนะครับ มันจะปรับเพลาความสว่างลงมาในระดับที่สบายตานะครับ อยู่ที่ประมาณ 747 nit ครับ ส่วนขอบเขตสีเนี่ยทำได้กว้างเลยนะ อยู่ที่ 96.9%ของมาตรฐานโรงหนัง DCI-P3 ทีนี้มาดูโหมดภาพสำเร็จรูปกันบ้างนะครับ นี่ผม pause ไปที่หน้าน้องยาย่านะฮะจากเรื่อง Fast Feel Love แบบนี้นะครับ ไปที่ Picture Setting แบบนี้ปึ๊บ คือถ้าเราดูนะฮะพวกรายการทีวีแบบปกติเนี่ยอยากจะได้ภาพที่สดสว่างขึ้นมาหน่อย ผมแนะนำให้เลือกโหมดอย่าง Standard นะครับ แบบนี้เลยเขาบอกว่า everyday use at home recommend แบบนี้นะครับ แต่ว่าบางโหมดเนี่ยอย่างพวก Vivid แบบเนี้ยมันจะดูสดสว่างเกินไปสักนิดนึง อันเนี้ยเหมาะกับพวกโชว์แสงสีภายในห้างมากกว่านะครับ แต่ที่เนี้ยบางท่านถาม เอ๊ะ ถ้าอยากจะเน้นดูหนังนะครับ ให้ภาพแบบดูแนวอบอุ่นสบายตานะครับ คล้ายๆกับเรานั่งอยู่ในโรงภาพยนตร์จริงๆเลยเนี่ยให้ใช้โหมดไหนนี่ ผมขอแนะนำโหมดอย่าง Custom เลยครับ โหมดเนี่ยเปรียบดั่ง Filmmaker Mode นะครับ คือเขาบอกเลยนะครับว่าเขาเนี่ยพยายามจะปรุงแต่งภาพให้น้อยที่สุด เพื่อที่ว่าขับภาพออกมาเนี่ยได้ถูกต้องตามต้นฉบับมากที่สุดครับ เป็นโทนอบอุ่นแบบนี้ดูแล้วสบายตา รวมถึงท่านไหนนะครับ ดู Original Content ในแอปอย่าง Netflix นี่ผมเปิดหน้าน้อง Eleven นะครับ จากเรื่อง Stranger Things ซีซั่น4เอาไว้ เขามีโหมดภาพแบบพิเศษด้วยนะครับ ผมกดเข้าไปให้ดูนี่อยู่ที่ Picture Setting แบบนี้นะครับ Netflix Calibrate Mode เห็นไหมครับ เป็นโหมดภาพที่ผู้ผลิตหนัง Netflix เนี่ยร่วมกับทาง Sony ปรับจูนออกมานะครับ ให้ดูสมจริงนะครับ แล้วก็ถูกต้องมากที่สุดด้วย ผมลองกดให้ดูนะครับ 3 2 1 on ตึ้งแบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะดูนวลสบายตานะ จริงๆเนี่ยมันเหมาะที่สุดเลยถ้าเราแบบ dim แสงนะหรือว่าปิดไฟห้องดูครับทีมงานลองดับไฟนิดนึงครับ ดับไฟครับผม นี่เห็นไหมดูนวลสบายตาเลยนะครับผมกด play ให้ดูแบบนี้ปึ๊บ ส่วนเรื่องภาพเคลื่อนไหวนะครับทีวี Sony เนี่ยเขาเก่งด้านนี้เนี่ยมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะ อันนี้เราทุกคนรู้กันดีนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังมีฟีเจอร์นะครับในการเสริมนะครับ motion ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยให้มันลื่นไหลขึ้นอีกสัก step หนึ่งได้ด้วยนะครับนี่อ่ะผมลองกดให้ดูแบบนี้ปุ๊บนี่นะครับไปที่ Picture Setting แบบนี้ครับ แล้วเลื่อนลงมาที่เมนู Motion นี่ ฟีเจอร์นี้เรียกว่า Motion Flow นะครับจะช่วยแทรกเฟรมภาพ ซึ่งระดับที่ผมแนะนำเนี่ยคือให้ปรับ Custom แบบนี้ แล้วปรับระดับ Smoothness นะครับที่แปลว่าความลื่นไหลเนี่ยให้เป็น1อย่าปรับเกินนี้นะ อย่างเงี้ยมันอยู่ในระดับสมดุลกำลังดีนะครับทำให้ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันลื่นไหลขึ้นเป็นธรรมชาติครับ สำหรับการเล่นเกมนะครับ Sony Bravia พวกซีรีส์ XR นะครับเขาจะได้รับการ Certify โลโก้ขึ้นตามนี้เลย ปิ้งเน่ Perfect for PlayStation 5 นะครับ จะเรียกได้ว่าแทบเกิดมาคู่กันเลย เพราะแผนก PlayStation เนี่ยเขาก็ใช้นะครับทีวี Sony Bravia XR พวกนี้แหละ เป็นทีวีอ้างอิงในการทดสอบทุกฟังก์ชันด้าน gaming ของเขาครับ ถามว่ามีอะไรเด่นๆบ้างนี่ผมไล่ทีละข้อเลยนะ อย่างแรกเลยเนี่ยคือ ถ้าเราต่อเครื่องเล่นเกมเข้าไปปุ๊บนะครับ กดเปิดปั๊บ ตัวเครื่องทีวีเนี่ยมัน detect สัญญาณเกมเจอ เขาจะเปลี่ยนให้เป็นโหมดเกมอัตโนมัติเลยครับ เราไม่ต้องจับรีโมทกดเปลี่ยนเองเลยนะ แล้วข้อดีเนี่ยคือนอกจากแสงสีมันสวยขึ้นแล้วนะครับ มันช่วยลดค่า Input lag ให้ต่ำลงด้วยนะครับ เมื่อเรากดจอยนะครับ มันเข้ามือเรามากขึ้น ตอบสนองได้ไวขึ้นด้วย อย่างที่ 2 นะครับคือมันรองรับสัญญาณภาพสูงสุดนะครับ 4K 120 Hz เลย แล้วปีนี้ก็อัปเกรดฟีเจอร์อย่าง VRR Variable Refresh Rate เนี่ยให้มาแล้วตั้งแต่ต้นนะครับ แต่มีข้อแม้นิดนึงนะครับว่าจะต้องเสียบช่องสัญญาณใน HDMI ช่องที่ 3 แล้วก็ช่องที่ 4 ที่เขารองรับเท่านั้น นี่ผมเล่นเกมที่เขารองรับนะครับ อย่าง Ratchet แล้วก็รวมถึง Call of Duty ครับ พวกเนี้ยเป็น 4K 120 Hz ภาพลื่นๆเลย และสุดท้ายนะครับคือเรื่องของแสงสี HDR Gaming ตัวนี้มันมี Auto HDR Tone Mapping ครับ ถ้าเราเล่นเกมที่มันมีแสงสีสวยๆ อยู่แล้วตั้งแต่ต้นเนี่ยอย่าง Spider-Man แบบนี้ ตัวทีวีเนี่ยมันก็สามารถขับภาพ HDR ออกมาได้อย่างหมดจดเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างนะ ถ้าเอาเป็นเรื่อง detail รายละเอียดก่อนเนี่ย อย่างชุดสูทสีแดงของ Spider-Man แบบเนี้ยเห็นไหมครับ เราจะเห็นรายละเอียดชุดสูทเนี่ยเป็นตะข่ายตะข่ายแบบนี้เลย แสงเงามาดีด้วย แถมพวกแสงสีพวยพุ่งเนี่ย อย่างเวลาผมกดต่อย Venom Punch เปรี้ยงแบบเนี้ย ตัวเนี้ยมันได้ความสู้ซ่าขึ้นมาเลยทำให้การเล่นเกมเนี่ยมันได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ฉะนั้นจึงไม่แปลกนะครับที่ผมบอกว่า BRAVIA XR เนี่ยกับ PS5 ตัวนี้ถือว่าเกิดมาคู่กันครับ มาดูเรื่องเสียงกันบ้างครับ ระบบเสียงเขาเนี่ยมีชื่อว่า Acoustic Surface Audio Plus คือลำโพงเขาเนี่ยสามารถยิงเสียงทะลุออกมาจากหน้าจอได้จริง ๆ นะครับ ถามว่าทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะ คือเขามีลำโพงที่เรียกว่า actuator เนี่ยฝังอยู่บริเวณหลังจอครับเนี่ยทั้งบริเวณด้านซ้าย ตรงกลาง แล้วก็ด้านขวา รวมถึงมีลำโพงวูฟเฟอร์นะครับยิงเสียงลงล่างนะครับมาให้อีก 2 ชุดด้วย ฉะนั้นเสียงของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ 3.2 Channel นั่นเอง คุณภาพเสียงโดยรวมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยมเลยนะครับ เบสหนักแน่นมีน้ำหนักนะครับ เสียงร้องต่างๆเนี่ยมีความเอิบอิ่ม แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเสียงเนี่ยมันออกมาจากกลางจอได้จริงๆ เพราะว่า actuator เนี่ยมันทำการสั่นด้านหลังนะครับ แล้วก็ยิงเสียงทะลุออกมาทำให้เวลามีตัวละครพูดนะครับหรือว่าร้องเพลงอยู่แบบนี้ มันก็ออกมาจากกลางจอได้จริงๆนะครับหรือว่ามันโยกไปด้านซ้ายด้านขวาหน่อยเนี่ยมันก็พูดออกมาในตำแหน่งนั้นๆได้ มันไม่ได้กองจมอยู่ด้านล่างเหมือนลำโพงทีวีทั่วไปครับ แล้วคุณภาพเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าเราแทบไม่จำเป็นต้องอัปเกรดเป็นลำโพง soundbar เลยเพราะว่าลำพังลำโพงของทีวีอย่างเดียวเนี่ยมันดีพอมากๆอยู่แล้วครับ แล้วเขาเนี่ยก็ยังรองรับระบบเสียง Dolby Atmos ด้วยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองให้ฟังเสียงกันสักซีนหนึ่งไป
Am I falling in love with the one that could break my heart?
ส่วนระบบบริการ Smart TV ของเขาเนี่ยเขาใช้เป็น Google TV เห็นไหมครับ เป็นการอัปเกรดหน้าตานะจาก Android TV ซึ่งข้อดีของเขาเนี่ยคือมีจำนวนแอปพลิเคชันครับ ให้เราเลือกใช้งานนะฮะดาวน์โหลดได้เลยที่ Google Play Store เนี่ยเยอะที่สุดเลยครับ โดยเฉพาะแอปที่คนไทยใช้บ่อยนะนี่อ่ะผมลองไล่ให้ดูอย่าง Netflix HBO Go แอปดูหนังยอดฮิตอย่าง Disney Plus Hotstar เนี่ยดูได้เลยนะครับ รวมถึงกล่อง Apple TV ไม่ต้องซื้อแล้ว เพราะเขามีแอปอย่าง Apple TV โอ้โห นี่หนังใหม่ชนโรงกดซื้อได้เลยครับ แล้วก็พวกสายซีรีส์นะครับ มีทั้ง WeTV iQIYI นะครับ นี่เอาไว้ดูพวกหนังจีนซีรีส์จีน แล้วก็รวมถึงแอปอย่าง VIU Viu ซึ่งเป็นแอปดูซีรีส์เกาหลีสีเหลืองๆแบบนี้ สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Android TV ค่ายอื่นเนี่ย มักจะติดลิขสิทธิ์ยังดูไม่ได้ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ พวกสายดูบอลก็มีแอปอย่าง True ID TV นะครับ ดูบอลพรีเมียร์ลีกได้ รวมถึงแอปอย่าง beIN Sport Connect ด้วยนะ แต่แอปที่ผมชื่นชอบที่สุดในปีนี้นะครับ คือตรงนี้เลย BRAVIA Core นะครับ ปึ้งกดเข้าไป เห็นไหม มันเป็นโลโก้นะครับ รูปเลนส์ของกล้องถ่ายภาพยนตร์ หลักๆ ตัวเนี้ยมันคือแอปที่เขารวบรวมพวกหนังจากค่าย Sony Picture ของเขาเองเนี่ย เอาไว้มากมายหลายร้อยเรื่องเลย ส่วนคุณภาพของภาพเนี่ยจัดว่าดีที่สุดนะครับในบรรดาแอปสตรีมมิ่งเลยเนี่ยให้เป็น 4K IMAX Enhanced นะครับพร้อมระบบเสียง DTS ด้วย เพราะว่า bitrate เนี่ยนะในการส่งภาพของเขาเนี่ยจัดว่าสูงที่สุดเลยนะครับ อยู่ที่ 80 เมกะบิต per second เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกับแผ่นหนัง 4K HDR นะครับถือว่าอีกนิดนึงเนี่ยเท่าแผ่นหนังแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับแอปดูหนังอื่นอย่างพวก Netflix เนี่ยก็อยู่ที่ 15 เมกะบิต per second เท่านั้น หรือแบบอดีตเคยเทพอย่าง Apple TV เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 40 เมกะบิต per second เท่านั้น แต่ว่าแอปอย่าง BRAVIA Core เนี่ยมันได้ 80 เมกะบิต per second เลยจัดว่าสูงที่สุด ซึ่งทาง Sony เนี่ยเขากล้าใช้คำว่า lossless streaming เลยนะ ทีนี้เนี่ยหนังที่เขามีให้เราเลือกนะครับเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ อย่างในหมวด Unlimited Streaming แบบนี้นะครับ คือเราสามารถดูฟรีได้เลยนะครับสำหรับผู้ใช้งาน BRAVIA XR นะครับประจำปี 2022 เนี่ยหนังมีให้เราเลือกเต็มไปหมดเลย แต่ก็จะมีหนังใหม่บางเรื่องนะครับ ที่เราจำเป็นต้องใช้คูปองที่เขาให้มาเนี่ยในการ redeem เพราะมันถือว่าเป็นพวกหนังใหม่ชนโรงอ่ะเนี่ยเราไปที่หมวด Movies to Redeem ได้นะครับ กด Enter เข้าไปปุ๊บ นี่อ่ะผมเลื่อนลงมาเห็นไหมครับ แบบนี้ ลองเลื่อนดู โอ้ Morbius เรื่องใหม่นะครับจำเป็นต้องใช้คูปอง Uncharted แบบนี้ หรือ Spider-Man ภาคล่าสุด No Way Home นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองสาธิตในการ redeem เรื่อง Ghostbuster Afterlife ภาคล่าสุดกันนี่นะครับ กด Enter เข้าไป แล้วกด redeem for one credit นะครับ กดปึ้ง เขาถามว่าแน่ใจนะจะ redeem เอ้ากดโอเคสินะครับ ดูหนังฟรีปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ redeem ได้เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถกดดูได้เลยครับ มีซับไตเติลภาษาไทยแล้วก็พากย์ไทยด้วยนะครับ สามารถกดเลือกได้ แล้วก็บางเรื่องเนี่ยอย่าง Spider-Man No Way Home แบบนี้นะครับเขาได้มาตรฐาน IMAX Enhanced ด้วยคือเขามีการนะฮะเอาตัวหนังเนี่ยนะครับเข้าสู่กระบวนการของ IMAX ในการลด noise นะครับลด grain ให้ภาพเนี่ยมันดูเนียนตาสะอาดมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญครับเขามีการขยายสัดส่วนของภาพเนี่ยให้เป็นลักษณะเต็มจอแบบนี้เห็นไหมจะเหลือ black bar ด้านบนด้านล่างเพียงนิดเดียวเท่านั้น ไม่ได้เหมือนพวกแผ่นหนัง หรือว่าเราดู stream ตาม Netflix นะครับที่จะเหลือ black bar บนล่างเนี่ยแบบว่าจะเรียกว่าเป็นแท่งเบลเลอร์เลยทำให้ได้ภาพเนี่ยรู้สึกแบบเต็มตาเหมือนกับที่เราดูในโรงหนัง IMAX เนี่ยตามพารากอนหรือว่า M Quartier เลยครับ ส่วนถ้าเราอยากจะได้คุณภาพของภาพแบบเต็ม bitrate เลยนะครับ 80 Megabit per second เนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องมั่นใจว่าเน็ตเราถึงนะครับ <laughs> ให้เราไปที่เมนู setting แบบนี้แล้วปรับนะครับคำว่า Pure Stream เนี่ยให้เป็น enable แบบนี้นะครับเพื่อที่ว่าเขาจะ stream เนี่ยความละเอียดสูงสุดเลยเต็ม bitrate นะครับทุกอย่างไม่ลดทอนใน enable เอาไว้นะครับ ซึ่งผมขอหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับว่าแอป BRAVIA Core ที่เอาไว้ดูหนังฟรีแบบนี้นะครับจะมีเฉพาะในทีวี Sony BRAVIA Series XR รุ่นใหม่ประจำปี 2022 เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยจะยังดูไม่ได้ ส่วน A80K รุ่นนี้นะครับ ก็จะดูหนังฟรีเนี่ย 12 เดือนเลย พร้อมคูปองในการ redeem หนังพิเศษ 5 ใบด้วยกันครับ Google TV เครื่องนี้นะครับยังรองรับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะทั้งค่าย Android แล้วก็ iPhone เนี่ยก็สามารถทำได้ผ่าน Apple AirPlay ครับ และเขาก็ยังรองรับการสั่งงานด้วยคำสั่งเสียงด้วยนะครับ ผ่านฟีเจอร์ Google Assistant นี่ทำได้ 2 แบบนะ พูดผ่าน Remote Control ก็ได้ แต่มันถือว่าเป็น basic พื้นฐาน ใครๆก็ทำได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันรองรับแบบ hand free ด้วยคือเราพูดโดยตรงนะเข้าสู่ทีวีได้เลย ภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ทำได้หมด แต่ว่าเราเนี่ยอย่าลืมไปเปิดสวิตช์ให้ Room Microphone เป็น on ก่อนนะครับเนี่ยจะมีไฟสีส้มๆขึ้นมาแบบนี้ Hey Google เปิด Netflix
กำลังเปิด Netflix
เสียงดังฟังชัดอ่ะมาดูนะฮะ ลองจำข้ามแอป Hey Google Open Apple TV
กำลังเปิด Apple TV
นี่โลโก้ Apple TV ขึ้นมาแล้วนะครับ อดีตนี่เคยเป็นพระเอกนะ แต่ตอนนี้ BRAVIA Core เนี่ยขึ้นแท่นเป็นพระเอกแทนแล้วนะครับเอามาดูทำอะไรได้อีก Hey Google หนังที่จอห์นซีด้าแสดง นี่จับคำภาษาไทยเลย นี่นะครับเขาก็ขึ้นเป็น list มาเลยนะครับ โดยแอปแรก ๆ ที่เขาขึ้นเนี่ยก็คือ Google Play Movies and TV คือเขาอยากจะขายหนังของเขานี่แหละ อย่างเรื่อง The Marine แบบเนี้ยFast 9 นะครับ ที่จอห์นซีนาเนี่ยก็ถือว่าเล่นเป็นดาวร้ายนะครับ หรือแม้กระทั่งพวก Suicide Squad อ่ะ และสุดท้ายแล้วมาดูกันนะ Hey Google ปิดทีวีหน่อยสิจ๊ะ Bye bye ทีนี้มาดูข้อจำกัดกันบ้างนะครับ เรื่องความมันเงาของหน้าจอเนี่ยอาจจะเพลากว่ารุ่นพี่อย่าง A90 นะครับ แล้วก็อีกข้อนึงเนี่ยคือเขายังไม่ได้มีไซส์เล็กนะครับ อย่างพวก 48 นิ้วนะครับสำหรับรุ่น A80K จะต้องรอรุ่น A90K ครับ ถึงมีไซส์ 48 นิ้ว สำหรับราคาเปิดตัวนะครับ ไซส์ 65 นิ้วจะอยู่ที่ 89,990 บาทนี่ แล้วก็ไซส์ 55 นิ้ว แล้วก็ยักษ์ใหญ่จัมโบ้อย่าง 77 นิ้ว ผมขึ้นให้ตามนี้ครับ พร้อมการรับประกัน 3 ปีเต็ม สรุปนะครับ Sony BRAVIA XR A80K OLED ตัวนี้ ผมว่ามันเหมาะนะครับกับซีรีส์ XR มาก ๆ เลยนะ เนี่ยผมรีวิวมาตั้งนานนะครับ ยังไม่ได้เฉลยสักทีว่า XR เนี่ยมันย่อมาจากอะไรเนี่ย มันย่อมาจากคำว่า Extreme Reality นะครับ ซึ่งแปลว่าสมจริงสุดๆเลย มันเป็นปรัชญาในการออกแบบทีวีของ Sony นั่นเองครับ ซึ่งเนี่ยโอเคว่าทีวีภาพและเสียงเนี่ยมันยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ มันถูกเสริมพลังด้วย Google TV แถมปีนี้มีแอป BRAVIA Core เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เปรียบเสมือนเนี่ยถ้าทีวีเป็นโรงหนังนะครับ เขามีสตูดิโอผลิตหนังเนี่ยที่พร้อมฉายให้เราดูฟรีๆ ทันทีในเครื่องเลย โอ้โหอันนี้ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าผมคิดว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยน่าจะเข้าไปอยู่ในใจนะครับของสาวกนะครับทีวี Sony เนี่ยชาวอารยธรรมทุกท่าน ถ้าไหนชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง LCDTVTHAILAND ด้วยนะ สวัสดีครับ